อืมกลับมาไป
แบบมามื้อคืน บอกไปวันจันทร์
อืม
เนี่ย ไปเบิ่งที่เขาตั้งขายเลย มันเพื่อนขาย
ไม่ได้ลงมาไปเอาอาหารไปส่งเอาติ
ค่ะ
อืม โรคระบาดอากาศร้อนแน่หยังแน่
ตาอ่อน
อืม โรคระบาด <coughs> มันจะเป็น ปึ๊บปั๊บหมดแล้วอืม มันจะเป็นมากก็เป็นปึ๊บปั๊บหมดแล้ว ผู้บวชใหม่ ได้จักมือแล้ว ได้ห้า ห้าหรือสามมือ พระ พระมาเหมือดบ่
พระ พระยี่สิบแปดรูปครับผมกับพระไม่บ่ลงหนึ่งรูปครับพระทหารอากาศครับผมพระปลดทหารครับ
อืม
พระยี่สิบแปดเณรหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าครับผม
อืม เมื่อวานไม่สันอยู่วัดบ่ล่ะ
ลงอุโบสถเจ็ดรูปว่าซั่นครับผม อืม มีอยู่ครับ
โอ้ นี่ลงอยู่ปีก็มีติ
ครับผม
เออ เออมีพระมีหยังอยู่ก็พอลงก็ลงน้ำละ รุ่นก็หลาย นี่ได้ทดสอบได้อันนี้เล็กน้อยจะมาจักเที่ยวบ่ ว่า ทางนอกสิเมิดว่าเป็นนารับ อุโบสถสามัคคี <coughs> ไม่ได้รับหลายปีแล้วสาเหตุที่มีก็เพราะหลวงปู่ ดำริเฮ็ดเด้ ดำริเฮ็ดอุโบสถสามัคคีแต่ก่อนก็มีแต่ สาขากรรมฐาน เอาไปมากกับฝ่ายปกครองก็คือ เป็นเจ้าคุณวัดเหนือ <coughs> ซึ่ง ในนามที่บวช อยู่วัดป่ากุง รุ่นรุ่นสามมันจะเป็นรุ่นสี่นี่พูด วัดเหนือ รุ่นหนึ่งรุ่นสองแต่ผู้เฒ่าผู้แก่รุ่นหนึ่งก็บ่หลายองค์เลย รุ่นสองรุ่นสามสิเหลือมาหลายเนี่ยก็บวชนาค สมเด็จพระสังฆราชเด้สมเด็จพระสังฆราช มันเสด็จมางานมาเยี่ยม <coughs> นี่เป็นอุปัชฌาย์จุดนั้นโอ้ผู้เฒ่าผู้แก่บวชหลาย เพราะฉะนั้นเจ้าคุณวัดเหนือเพิ่นก็เลย ขอให้ทางจังหวัดเขาร่วมนำเด้อ จะจัดจัดเป็นน้ำจังหวัดเลยล่ะ อุโบสถสามัคคีบัดนี้ จังหวัดต่างๆเห็นร้อยเอ็ดเฮ็ดได้ก็คอยเฮ็ดไปนำกันเรื่อย เดี๋ยวนี้มันแทบทุกจังหวัดเลย เฮ็ดสามัคคีกัน ทั้งปีคนไป ลงหอดจังหวัดเลย ไปลงอุโบสถสามัคคีหอดจังหวัดเลยปุ่นนี้ ไปแตะเสาไปสันจังหันปุ่นไปบิณฑบาตโกสุมปุ่น ก็ฮอดอยู่ได้ล่ะ พอช่วงบ่าย นั่น กลับมาสันน้ำสัตหะก็ได้เจ็ดมือก็ คำแน่ก็ว่าเป็นอย่างแล้วขากลับ สาเหตุที่ได้ไปก็ หลวงพ่อวัด เสลภูมิ หลวงพ่อวัดเสลภูมิ เป็นเจ้าคณะจังหวัดช่วงหนึ่ง เออ มันก็ประลบกับหลวงปู่กันแล้ว วัดนั่นก็ไปได้วัดนี้ก็ไปได้เอา ทางไกลก็ไป เยี่ยมเพิ่นในเปียงว่าซั่น ปุ่นพระโมคคัลลานะไปจังหวัดเลยปุ่น ทางไกลก็ไปได้ มีเหตุกรณีหมู่คณะหมู่ใหญ่ ร่วมสมทบกับจังหวัดเลยตะกี้ก็บ่ทันเฮ็ด อุปสมบทสามัคคีทีนี้ก็เริ่มเฮ็ดไปน้ำเฮ็ดไปน้ำ สามัคคีได้เห็นได้หูออกตนญาติโยมก็โอ้ย <coughs> ดีใจแหละแต่ละแหงแต่แหง ว่านเสนอผู้ใดบ่มี ผู้รับก็รับ เอาหมดแล้วเออบ่มีวัดใดที่รับรับเอาหรอกวัดประกุมที่ริเริ่มก่อนว่าได้เฮ็ดหลายปีแล้ว เลยบ่มี วัดใดเพิ่นขัดข้องเลยล่ะ <coughs> เพราะสถานที่ นั่งร่วมกันก็ต้องอาศัยสถานที่กว้าง มันศาลาแคบนักรับบ่ได้ ต้องใส่สถานที่กว้าง พอได้นั่งหัตถบาทนี่กันเด็กน้อยมารับมาลองเบิ่งมาทดลองเบิ่งกันเด็กน้อยมาจาก ห้าร้อยจักเทียเต็มจักเทียก็สิได้อยู่ เด็กน้อยห้าร้อยก็ โยมแม่ซี่แม่คนมานั่นนี่นี่แน่มาถือศีลถือหยังแน่ก็คือ อาจจะเพิ่มได้อยู่คำนวณได้อยู่ ว่าห้าร้อยสิหมดฮอดใสประมาณ วางแปดร้อยเก้าร้อยสิหมดฮอดใสก็หูจักตัว อันนี้ร้องก็จะเกียร์ร้อง งานใหญ่ๆจะเกียร์กับคู่จักดอก เราตั้งนอกนึกสิเย็นแน่ <coughs> มันถือปีบ่มีฝนตกก็สะดวกอยู่บ่อนจอดรถจอดลา จนมาก น้องเป็นหนักใจเรื่องจอดรถ เพราะว่า ไปใส่มาใส่สมัยกับรถแม่ คนไปคนหนึ่ง ไม่มีหมูขับบ่มีหมูพาไปบ่มีผู้พาไป ก็เอารถไป ก็เลยเป็นสถานที่จอดรถคับแคบไปหมดประเทศไทยเดิน วิ่งอยู่น้ำถนนกิจการงานแน่นิดๆน้อยๆเต็ม เต็มถนนรถติด นี่แค่พอออกแลนด์ดินี่ จอดอยู่อีกบ่แม่นน้อยๆอยู่น้ำบอนขายอีกบ่แม่นน้อยๆพุ่น มาร่วมกันว่ามัน เฮี้ยงกันมันสิเต็มประเทศไทยมันเป็นรถ <laughs> เฮ็ดจังไดมันสิบ่ติด <coughs> ประเทศจีนก็เจ้าบังคับเด้ กันรถบ่ออกกันคนบ่เต็มบ่ให้ออกแลนเด้ ญาติพี่น้องผู้คนใกล้ชิดกันไปน้ำกันนี่ ว่าประเทศไทยศักดิ์ศรีไง <coughs> บ่ไปหาเพิงผ้าอาศัยกันเด้ซุมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ก็บ่ได้นั่งน้ำกัน <coughs> บ่บ่ง้อไผแต่ว่าความนึงหรอก เธอมีได้ฉันก็มีได้จังซี่นะ คุณมีรถได้ฉันก็มีรถได้ บ่ใครเพิงผู้อื่นเด้ <coughs> นั่น มันเป็นไปจากพี่ที่น้ำใจ <coughs> ถ้าไม่ห่างเหินกัน ตั้งแต่ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ยังได้ซื้อของกันซุมื้อนี่ ว่าจังไดแต่ตะก่อนเป็นจังไดท่าน ได้อยู่ได้กินแนวใดไปเอิ้นกันมากิน ห่วมเข่าห่วมผ้ากันถึงตัว นั่นมันก็มีความสุขของสั้นแหละ ซุมื้อนี่บ่มีความสุขแล้วพอแข่งกันไหม แข่งห่างแข่งมีแข่งร่ำแข่งรวยแข่งสวยแข่งงาม ไปแข่งแต่แบบโลกกิยะ จะมีความสุขกันในบัดนี้มาแข่งหยังบัดนี้แข่งหนี้แข่งศีลกัน ผู้ใดสิยืมได้หลาย คุณ บอกกำนึงถึงว่าจะได้ให้เขาเจ้าใส่ได้บัด นั่นแหละที่ว่าเศรษฐกิจแย่กันบ่ผัน ไปถ้าเราล็อกไว้ล็อกไว้มียันไปซ่านถือจำนองจองจำ <coughs> นี่ให้มีหน้าก็ไปจำมัด บัดโดนเขาโดนเขาก็เจ้าก็หาวิธียึดตัวหลายปีบ่ทรง ต้นบ่ทรงดอกบ่ทรงอิหยังบ่ทรงก็เป็นไปทั่วตัวเศรษฐกิจก็มาจั่งซั่นแล้ว มันบ่หมุนเวียน ผู้ใดก็บ่ทรงผู้ใดก็บ่ทรงเอาไปมาธนาคารก็บ่ปล่อย นั่นเย็บดอกผลบ่ได้เห็นบ่ซั่น มันแย่บ่เศรษฐกิจอ่ะ เพราะฉะนั้นมีหยังล่ะเฮามาปฏิบัติธรรม ก็มาทดหาคิดหา สอบหา ว่าความเป็นอยู่ของโลกเป็นอย่างไรความเป็นอยู่ของผู้ปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร คิดหาเฮ็ดหาทำหาเป็นแนวทางไปสู่คุณงามความดีอีหลีจริงจังแล้ว เออก็ตั้งใจปฏิบัติตัว จากบ่ละตั้งใจที่เว้ากันเตือนกันอยู่เกิดให้เห็นแก่ให้เห็นเจ็บให้เห็นตายเห็นก็เตือนก็ไปเตือนก็ไป คำสักอนิจจายังเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจหลายตัว รีบเร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญทานศีลภาวนา ที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิด นั่นถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียวมันก็มาเข้าหลัก พัฒรังจิตตังธรรมชาติใจทุกดวงอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบพระพุทธศาสนาอยากปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายเห็นไหมใจไม่มีร่างกายเป็นประภัสสรมันใสสะอาด คนที่จะเกิดก็จิตใจเข้าจองไว้ก่อนได้ที่ก่อนจึงมีกายที่หลัง นั่นไม่ใช่เกิดง่ายๆเด้ บางคู่บางคนมีครอบครัวหรอก สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีจึงค่อยมีบุตรก็มี นั่นเห็นไหมล่ะไม่ใช่มันเกิดง่ายๆนะ เออ เพราะฉะนั้นเราได้มาทุกสิ่งทุกอย่างก็รีบเร่ง รีบเร่งปฏิบัติเอาถ้าจิตใจยัง ห่วงหน้าห่วงหลังก็หาวิธีปราบกิเลสอย่าให้มันห่วง หรือพูดง่ายๆถ้ามีอะไรอยู่ในหัวใจรีบ แก้ไข รีบตัดมันออก นั่น <coughs> ถ้ารีบตัดมันออกมันก็เบามันก็ไปได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้รีบเร่งรีบเร่งขวนขวายอย่างที่ ได้พูดกันมาทุกครั้งทุกครั้งนั่นแหละไม่มีอะไรมากหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็มีอย่างเดียวคือให้ดู ให้รับประทานให้เลี้ยงให้เลี้ยงใจ อะไรเป็นเรื่องใจล่ะลม หาเรื่อง เลี้ยงลมให้เลี้ยงเยอะๆให้ดูเยอะๆพูดคำเดียวดีกว่าให้เลี้ยงให้ดูเยอะๆนั่นแหละดูอะไรล่ะดูสวรรค์ ดูพระนิพพาน นั่นแหละให้ใจตามนี้ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติธรรมตามธรรมสอนตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า <coughs> ผลที่ได้รับจากธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าก็มีแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ชั่วกาลนานเธอ เออพวกไปจันเดินทางไป
ไปมื้อนี้ ตอนเก้าโมงครับ นัดกันมาในบ้านครับ
อืม
รถของสถานีตำรวจไปส่งผม
อืม โทษไปเทกทางคุณพระเจ้าขาดอย่างแน่ก็โทษเสกเบิ้งแหละ อ่ารับพรสัพโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาภวะ สัพพเวลมเตกันโต เนโปโตภวันสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโก เวนัส มาเตภวัตวันตารายโย สุขี เท คา โกมภวะภิวันทนาสิ เรสเนจังวุธาปจายโน จัตตาโล ธรรม วาทานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง ละหังพร้อมกัน